สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้อยู่กับช่องนานาคือเก่าด้วยเนาะ อยากให้ทุกคนเบิ่งคนว่ามหาศาลขนาดใด บ่น่า นับๆ รวมๆ นี่ บ่น่าประเมินเอานี่ว่าเป็นแสนก็ว่าได้เนาะ บ่น่าเนาะ บ่น่าคิดว่าเป็นแสนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวบ่น่าให้เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ บ่น่า อันนี้คือแบบยาวไปไกลเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งพี่น้อง มีแต่คนทั้งนั้นเลยเนาะ บรรยากาศ เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คืองานนวราตรีเนาะพี่น้องเนาะ ที่มีคนมากมายมหาศาลหลั่งไหลกันมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นสายบูและบ่บูเนาะ มาเบิ่งความสายบ่บูก็มาเบิ่งความอลังการสวยงามเนาะ สายบูก็มาขอพรต่างๆ เนาะเนาะ อลังการแฮงเลยเนาะ ถ้าทุกคนได้เห็นกับตาทุกคนก็สิแบบว่า โอ้โห แบบ โอ้โห แบบคนมหาศาลเลยเนาะ เนาะ แต่เดี๋ยวเขารอว่ามนุษย์ ปาโต นี่ก็บรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งเนาะ บ่น่าคิดว่าเป็นแสนเนาะ คนเป็นแสนเนาะ มาพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่น่าจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศงานนวราตรีเนาะเนาะ นี่บรรยากาศเนาะเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ แต่ละซุ้ม แต่ละซุ้มนี่เพิ่นสิว่า เพิ่นสิเฮ็ดแบบว่า เป็นซุ้มของไผของมันนะพี่น้องเนาะ แต่ละเจ้าแม่ แต่ละองค์แม่ แต่ละองค์เนาะ ก็สิมีคำอธิษฐานที่แตกต่างกันเนาะ นี่เนาะ บรรยากาศเนาะ ว่างามงามแต่ละซุ้มงามงามเนาะไปเดี๋ยววันหน้าจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเนาะบรรยากาศจะเดี๋ยววันหน้าสิยัง รอไอ้เบิ่งแต่ละองค์ ซุ้มนี่อลังการแห้ง ตอนนี้กำลังมีคนส่งแล้วนะ อันนี้พี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะสิไปให้เบิ่งซุ้มต่างๆเนาะซุ้มต่างๆเนาะว่าสิไปจะได้เนาะ คือวันนั้นจะบอกเสียเนาะว่างาน แห่วัดแขกหรือว่างาน นวราตรีนี่เนาะเป็นงานที่ ยิ่งใหญ่เนาะ เป็นงานที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเฉลิมฉลององค์แม่ต่างๆเนาะ แล้วก็ คำว่า นวะก็หมายความว่า เก้าเนาะเลขเก้าเนาะแล้วก็ ราตรีก็หมายถึงค่ำคืนหรือว่าเก้าคืนนั่นเองเนาะ ก็นี่พี่น้องแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มก็จะมีความ ที่แตกต่างกันเนาะ คือแต่ละ มื้อนี้เนาะเราเพิ่นสิ แห่ ทรงทั้งหลายเนาะองค์ทรงทั้งหลาย ตอน ทุ่มครึ่งเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศต่างๆเนาะที่ว่า บรรยากาศที่คักคือคักพอดีทุกปีนะเนาะ คืองานนวราตรีเนาะเป็นงานที่จัดขึ้นบูชาเนาะเฉลิมฉลองกับพระแม่ ทุราคาเนาะเนาะ วันนั้นอาจมีขอตัวขออภัยเนาะก็ข้อมูลมาประมาณนี้เนาะเนาะ อ๋อนี่เนาะ นี่ความอลังการเนาะ อลังการและสวยงาม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน เรื่องต่างๆนะครับ สำหรับพระแม่อุมานะครับ เทวี แห่ง อำนาจวาสนาบารมี
คือว่านาเว้าอะไรพี่น้องงานนวราตรีนี่เป็นงานที่ จัดขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองเนาะให้กับ เพื่อรับ องค์แม่นะ เก่าป้างเนาะเก่าป้างเนาะ จัดขึ้นมาองค์แม่เก่าป้างเนาะ ซึ่ง แต่ละป้างนี่ก็สิมีเวลาเฮาคอยสิแตกต่างกันเนาะอันนี้ว่าถึงความเชื่อเนาะถึงความเชื่อคนเฮาเนาะแต่ละคนก็ ว่าสิคือกันเนาะแต่ว่าใน เป็นเกี่ยวกับศาสนาฮินดูนี่มันก็เชื่อว่า เกี่ยวกับการงานการเงินต่างๆเนาะ นี่ทำแม่เจ้าแม่
बिगड़ी बनाने वाली, लाजे बचाने वाली, सतियों की सत को संवारती हो मैया, हम सब उतारे तेरे आरती हो मैया,
กาลีบ่ เจ้าแม่กาลีเนาะ
हम सब उतारे तेरे आरती।
อันนี้เป็นเจ้าแม่กาลีเนาะ
अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही गुण गाए
ไป
भारती हो मैया,
มันน่าจะพาไปส้มต่างๆเนาะ
हम सब उतारे तेरी आरती। हरि ओम कर्पूर गौरम करुणावतारम।
จริงๆแล้วงานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่2เนาะ วันที่2ที่ผ่านมาเนาะแต่ว่า มื้อนี้เป็นมื้อที่แบบว่า วันนี้เป็นวันที่แห่ วันที่แห่ที่แบบเฉลิมฉลองนะคล้ายๆกับว่าแบบ คล้ายๆกับ เพิ่น เพิ่นให้พิธีมาเก่าองค์เก่าป้างนะเพิ่นก็เลยมาเฉลิมฉลองมื้อนี้เนาะ เขาก็สิมีห้องน้ำบริการเนาะ ห้องน้ำบริการเนาะ ก็คลิปนี้อาจสิยาวแน่เนาะเนาะอาจสิยาวแน่เนาะแต่ว่าวันหน้าก็สิพยายามถ่ายให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องราวที่วันหน้าอยากจะนำเสนอ นี่เนาะเพิ่นสิชอบมะพร้าวเนาะ เพิ่นสิเป็นแบบว่าการช่วยมะพร้าวเป็นการขอพรเนาะขอพรกับ เนาะบรรยากาศเด้อบรรยากาศเด้อ คือบ่น่าเว้าแหละแต่ละองค์สิมี เพื่อแบบมี คำอวยพรที่บ่คือกันเนาะ เดี๋ยวประมาณทุ่มครึ่งสิมี การแห่เนาะพี่น้องมีการแห่ โอ้ยซุ่มนี่อลังการแฮง ตอนนี้คือมีคนนั่งรอเนาะขบวนแห่เนาะ เพราะว่าบ่น่าคิดว่าใกล้สิมาเลย เดี๋ยว โอ้ยังตลอดทุ่มหนึ่งเสร็จแล้วพี่น้อง ประมาณทุ่มครึ่งเนาะพอจะมีการแห่ จะมีคนนั่งรอ คนนั่งก็ต้องถอดรองเท้าเนาะถอดเรือถอดเกิบเองเนาะนั่งรอพิธีมาเพื่อว่าเพื่อความให้เกียรติที่เพิ่นเนาะเดี๋ยวพี่น้อง เอาซองข้างทางเห็นบ่ เอาซองข้างทาง นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะทั้งหมดทั้งมวลของ บ่น่าสิถ่ายได้แบบบ่สุดเลยเพราะงานใหญ่แห้งเนาะบ่น่าสิถ่ายได้บ่สุดเพราะว่า ให้เบิ่งภาพบรรยากาศ ของงานนว ราตรีเนาะเนาะก็คือ นวะก็หมายถึงเก้าแล้วก็ราตรีก็หมายถึงค่ำคืนเนาะก็ เก้าคืนเนาะคือว่ามีการ จัดงานกันมาเก้าคืนเนาะ เก้าคืนแล้วก็คืนที่10มื้อนี้เป็นคืนที่10คืนที่10ก็เป็นคืนที่ การจัดเฉลิมฉลองชัยชนะ อันนี้คือบ่น่ากับพอหูข้อมูลมาแค่นี้เนาะเนาะ บรรยากาศก็อยากให้ทุกคนได้ รู้พอสำนี้ คือเอาง่ายใช่ไหมเนาะถนนสีลมหรือว่านราธิวาสเนี่ยถนนสีลมนราธิวาส ต่างๆนี่คือว่าแบบ ทั้งเส้นเลยเนาะ คนเริ่มไล่เลยพี่น้อง
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมีการโชว์ชุดความมานะคะ
โทรไปหาล่าอะไรเงี้ยโทรไปหาเบอร์ผมอะโทรไปหาของผม เขาบอกว่าโทรไปหาของผม ที่เราใช่ของผม เอาพี่น้องตอนนี้ฝนเริ่มลงมิดแล้ว ฝนเริ่มลงมิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็มีคนนั่งรอ การแห่ขบวนเนาะเขารอ เขานั่งเนี่ย เขาก็ต้องถอดรองเท้าหรือถอดเกิบเนาะแล้วก็เพื่อให้เกียรติเนาะแล้วก็ การที่มางานนี้เขาให้ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็สีแบบสดๆเนาะยกเว้นสีดำแล้วก็สี ออกโทนสีม่วงนะเขาบอกว่าอยากให้ใส่เนาะส่วนตัวบ่น่าเองก็ใส่เสื้อสีขาวมาได้บ่นี่ฮะนี่เนาะพี่น้องเนาะ น่ากำลังรอ ขบวนขนส่งเนาะสิมีประมาณ8ขบวนเนาะ8ขบวนเนาะ8ขบวนแห่นะพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้เขาก็สิ รอบรรยากาศเนาะ รอให้ขนส่งมาเดี๋ยววันหน้าจะถ่ายคลิปให้คนเบิ่งให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเนาะ
ถ้าธรรมดาเท่าไหร่ ขอเท่ากันใช่ไหมโอเค อยากละ5ครับ
เจ็บปวดจ้ะ
อะไร
สำหรับคลิปนี้เนาะก็จบเพียงแต่นี้เนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วกันนะเนาะบาย